โอเค วันนี้เฟียเราจะมาเล่น Minecraft หนึ่งจุดสิบหก part ที่สองเมื่อกี้
เฮ้ย
ฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
<laughs> ไม่รู้คามแม่งเลย อือคือวัน คือวันนี้เราจะติ <laughs> คือวันนี้เราเตรียมของไอ้นี่จะไปลงเหมืองกันใช่ไหม
ใช่
ใช่เออเอาเอาพวกไปขุดด้วยใช่ไหมเกิดเยอะจังวะ
เพื่อเอาพวก
คือเวอร์ชันนี้เกิดเยอะเนาะ เราเล่น หนึ่งจุดสิบหกจุดหนึ่ง ไม่ใช่ หนึ่งจุดสิบหก เฉยๆนะ จุดหนึ่ง อ่าวันนี้เราจะไปลงเหมืองกัน เตรียมเตรียมอะไรพร้อมเรียบร้อยละ ไป ลุยต่อเลย
แต่แซลมอนเยอะ
จาก
เอาไปเผาอีก
แซลมอนเยอะ
แซลมอนที่ผมกลัวเออมันที่บอกเลยนะมันเกิดเยอะมากเลย
อ่าเอาไปเผาเลยก็ได้ พานี้จะไปลงเหมืองกัน โอ้โห ไปลงเหมืองระดับ normal คือเรายังไม่เคยฆ่า monster เลยนะ คือฟิล์มก็ยังไม่ได้ไม่เคยตี
มันฆ่าแล้วไม่ใช่เหรอมัน
เคยแต่ตีแมงมุมอะ อืม ไป
มันเตอร์ฮันเตอร์เลย
เดี๋ยวเราจะไปต่อเลย part ที่สอง
บางตัวมันจะสับตัวในกระเพาะเราสักพัก
อ่า รอแป๊บหนึ่งก็ได้
เหมือน
ชึบชึบ
เนี่ยเหมือนจะเป็นคุณเหล็กอะเอาวะ
ฮะ
เหมือนจะเป็นคุณเหล็กอะ
อ๋อนั่นแหละ เข้าเมืองนั้นแหละ เข้าเมืองนั้นเลย
คนไม่รู้มันตันเลยเอ้ยมีเมืองที่เป็นเสีย skeleton อะ นี่ตันไปเหมือน skeleton นะ
ไหน นี่ไง ไป เมืองนี้แหละ ลงไปเลยเหรอ
ตันตัน
ตัน
ตันเออ
<laughs> ตัน เดี๋ยวมีถ่าน ตันอย่างน้อยก็มีถ่านว่ะ โดเลย
โดนโดน เลเวลเจ็ดละ
เลเวลสามอยู่เลย เฟียเฟียใส่เผาอาหาร
ว่าเป็นมุกฐานสามสิบกว่าก้อนที่เป็นคน
ไป ไปหาเหมืองไอ้ skeleton ก็ได้ที่เฟียเคยได้ยินนะแป๊บนึง
ตุ้ม
ฮะ
ตุ้ม
<laughs> ตุ้มเลยโอ้โหเฟีย creeper ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ creeper
ตุ้ม ตุ้ม ไม่เจอเลยเข้ามาเลยมันเล็งไปอยู่
อืมแตกหนึ่งสวยวิสวย
น่าจะแกล้งเลยใกล้ๆว่ะ
วิเหล็กเหล็กเหล็กเออไปไปปักไปปักไปเดี๋ยวขุดเองวิ skeleton ช่วยไหม
ใช่
สวย ได้แหละ Monster Hunter
ใช่มันต้อง
เพิ่งฆ่าได้ไง
ใช่มันเข้าได้
เฮ้ยเด็ก
ดูทางมันว่าตันป่ะ
ไปดูดู
ตันไม่ตันโคตร
เยอะเลยไงไม่ตันใช่ไหม
โคตรใหญ่โคตรใหญ่เลยมี skeleton อีก
โอเคโคตรใหญ่เลย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไปกินข้าว
เสียงซอมบี้น้ำ เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์นี่แป๊บนึงเคลียร์เคลียร์เคลียร์ทาน
เดี๋ยวเลย
เคลียร์แร่เคลียร์แร่แป๊บนึง โปะโปะโปะ
เห็นรอยขุดใช่ปะ
อ๋อมันไม่ใช่เสียงไอ้ซอมบี้น้ำนี่หว่ามันเสียงปลาหมึก <laughs> นึกว่าซอมบี้น้ำ
ก็ตอนนี้เราอยู่กันอยู่กับหมึก
เออ
เก็บตั้งเรามีแร่เหล็กนะ
ไปไปไป
เทียบเลยแร่เหล็กเหล็กเทียบเลย
ค่อยๆวิ่งเอ้ยอย่าอย่าวิ่งก็ได้ เปลืองอาหาร โอ้โหใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เก็บตั้ง
โอ้โหมันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เยอะเลยเนี่ย
อุ้ยโอ้โห ยึดเคสทำได้ไงวะเมื่อกี้เนี้ย สวนเออสวยสวย ไปเดี๋ยวขุดก่อน
เล่นบ่อย
เมื่อกี้แม่งช็อตช็อตเด็ดนั่นน่ะ หลบธนู
เล่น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 บ่อยแล้วก็เคยดมบ่อยด้วย
ฮะ อะไรนะเล่นบ่อยแล้วเคยเคยโดนบ่อย
เล่นบ่อยแล้วหลบบ่อยไง
อ๋อหลบบ่อยกูได้ยินเล่นบ่อยแล้วเคย
จะเล่นไม่
<laughs> เสียงมัน
บ่อยมันก็ตกเลย
มันเดิมนะพันสองเสียงก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เสียงเวียยังไม่รู้วิธีแก้ เล่นไปงี้ก่อน
ตันแล้วตันแล้ว
คิดซะว่าเล่นกับเอเลี่ยนแล้วกัน <laughs> ของฟิล์มน่าจะตันแล้วมั้งเนี่ยดูข้างหน้ามันเล็กๆอ่ะ
ก็ตันเหมือนกัน
เออเออเออตันนั่นไง ว่าแล้วต้องตัน โออิชิ
เราได้แรกเยอะ
โออิชิตัน
เราได้แรกเยอะอยู่นะเนี่ย
ได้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 
เจอนั่นอ่ะไอ้ ซากซากตัวในเธอ
อ่า แต่เมื่อก่อนเสียงเฟียมันก็มันก็ชัดนะ
อืม
ทำไมกูได้ยินเสียงมึงอมขี้อยู่งั้นวะ <laughs> ถ้าถ้าคน
หนักมาเนี่ย
ถ้าเฟียมาดูคลิปเองนะเฟียจะเฟียจะได้ยินเสียงเฟียคือขาดในหายเลยเป็นในคลิป ไม่รู้วิธีแก้วะ
เห็นพี่ก็อยู่ใกล้ๆผมเนี่ย
ใช่ เกตขุด
โอ้เยอะเลยเว้ย
ตันได้เยอะเลยช่างแม่งเกตขุดละไปหาเหล็กดีกว่าแล้วใช้ pickaxe เหล็กกับขุดแม่งเลยไวกว่าหินเยอะ มันทันใจวัยรุ่นดีไง <laughs> เหล็กเหล็กได้กี่ก้อนแล้ว
เด็กอะสิบห้าแต่ว่าก็ได้คนเนี่ยมันเปิดทาง
เหล็กฟิล์มสามสิบเหรอ
อืม แต่ลงมาเสร็จแล้วโอเค
ตันตันวอเฟียขึ้น
โอเคนี้ก่อนแล้วกันนะ
ขุด ฮะ ไอ้เหี้ย
เอาไปเลย
ไอ้เหี้ยก็เหี้ยละจะพักไว้แค่นี้ทำไมวะ
เอาก็คุณเหมือนกันแล้วไง
<laughs> ตันมาขุดลงไปเลยวะล่ะ ไม่เอาดีกว่าวะมันมันมันไม่ค่อยเจออะไรเจอแต่หินหินเต็มไปหมดเลยเจึ๊บ ฐานนี่ขุดจนเบื่อ
เด็กเกียด
อ๋ออ๋ออ๋อโยนดาบอีก
เอากาเวลดิสโก้เอากาเวลดิสโก้
เอาดิสโก้
มันเต้นอ่ะมันเต้นได้
เอาคำพูดนี้มาจากไหนนะ
พี่เกิด
<laughs> ยำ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 อ๋ออร่อย
เพิ่งเล่นมาสองวัน Minecraft
ใช่
เล่นกันไวเนาะนี่สองวันจริงมั้ย สองวันแบบยังไม่ได้เท่านี้เลย
ฝัก อืมสองคนมันไว
สองวัน คุณสองนะสองวันแบบยังไม่ได้แค่นั้นเอง
สองคนมันมันช่วยกันหานู่นหานี่
สร้างบ้าน
มันจะไวกว่าเล่นคนเดียวหน่อย ไปเฟีย ไปเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเหมืองเองหุ้ย
ไปไหน นอนกันไหม
หุ้ย อู้
กันไหม
มายิงกู เดี๋ยวบัดนี่ skeleton แล้วมึงวิ่งไปไหนแล้วเฟีย
ยังอยู่รอบรอบรอบบ้านเนี่ย
อ๋อปักตัดอยู่รอบๆบ้าน
รอบบ้านเนี่ย
นี่จุดเกิดเรานี่นะ จุด แล้วตรงที่เฟียไปขุดเนี่ยอ๋อตรงนี้ก็ไม่มี มันไม่ใช่เหมือง
น้องขุดลงเดี๋ยวจริงไม่อยากขุดลงเองนะว่ามันได้นั่นน่ะเขาเรียกว่าได้หิน
ใช่ ต้องขุด biome mountain น่ะจากอาจารย์แท็กเกอร์ที่เขาได้ล่ำลือไว้ว่ามันมีแร่ดีๆ ขุดไปใต้ภูเขาอะใช่ไหมอ่า
อืมแต่อันนี้ก็ไม่เคย
ก็เออก็นี่ไงก็ biome หิมะมันเป็นภูเขาเหมือนกันใช่ปะล่ะเออ mountain เนี่ยเนี่ย ใช่ไหม
รู้เหมือนกันนะว่ามันได้แร่ดี
ไม่รู้ลองลองไปดูลองไปดูลองไปดูไป
ก็คือ
ไปใกล้บ้านนี่เอง เราโชคดีเนี่ยที่มันอยู่ใกล้ๆ ใช่ไหม mountain ปะ biome forest mountain เออ mountain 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 <laughs> ต้องพูดตามเขานะ mountain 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 เฮ้ยตรงนั้นหมูเต็มเลยเฟีย
ใช่แล้ว
เออสะดุ้งปี้มันเลย
ถึงก็เป้าหมายเดียวถึงก็เป้าหมายเดียวกับเบนนี่หว่า
โหเพิ่งมาสำรวจตรงนี้เนี่ย มันไม่มีถ้ำไว้เราก็ขุดลงไปเลยเนี่ยรอเลย เออฆ่าฆ่ามันอ้าวแล้วมึงไม่ฆ่ามัน อะไร ไม่ได้ยินเสียง
ไปโอ้ไม่นี่น้ำแข็ง
น้ำแข็งเหรออยู่ใกล้เลยเอออยู่เอออยู่โคตรใกล้เลยนี่ว่า เอ้ยอืมตายซะเถิด
น้องวัวเป็นน้องวัวอ่ะทำงานทำงานกับน้องวัวดิ
อ่ะเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้ลากไปก็ลากไม่ได้วะ
รอพี่ลาเกิด
เป็นสิบหก เออน้ำแข็งโคตรดี อยู่ใกล้เนี่ยดวงดีแค่ไหนวะเฟีย
นี่แบบอะไรวะเนี่ย
ดวงดีเกิน
ตอนนี้ตอนนี้เป็นทะเลสาบแล้วเดี๋ยวไปขอเปิดช้างให้ไปหกสิบสี่ช้างบนละกันเหรอ
นี่นะเฟียพิมพ์จอดตรงนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งเกิดสดๆเลยหรือเปล่าวะหรือมองไม่เห็น เหมืองอยู่ตรงนี้เลยเฟีย
มันเกิดได้ที่ไหนแล้ว
อ่ามันน่าจะอยู่นานแล้วมั้ง
ไอตาไอตาหวาย
<laughs> ด่ากู
เฮ้ยให้ทุกอย่างได้เห็นทุกอย่างละ
เจอเยอะจังวะเฟียนี่นี่ นี่
มีช้างไงเป็น
อ๋อ แมปพระเจ้าปะเนี่ย ลงมาเลยลงมาเลย
พระเจ้า เจ้าทรงโปรด
เจ้าทรงโปรดกระโดดปีตืดอุ้ย
<laughs>
<laughs> นี่นี่ตรงนี้เนี่ยมาทางนี้มาทางนี้ อืม
ผมพูดได้อะ
<laughs> กูพูดอะไรกูก็พูดมั่วไปกันละ ลงทางนี้ดีกว่าเฟีย โอ้โหลงไป hardcore ชึบหิวหิวงามแอปเปิลแอปเปิลมะละกอกล้วยต้ม ยืนนิ่งทำไมอะทำอะไรอยู่
เอ้ยอ่ะ ปิด
ฮะ
เปิดค่าตอนผสมชุด
อะไร อะไรนะ
เธอครับ เธอครับทอดมาสองชุด
อ๋อแบ่ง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 อุ้ยแบ่งหน่อยแบ่งหน่อย
ไม่แบ่ง อันนี้กูท้า
เขาจะหมดละ
กันนะ
แบ่งทอดให้ข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าขอร้อง
เอาไปนี่นะ ไปเออ มันไม่แยกกันว่ามันรวมกันเลย
นะ มีซอมบี้ด้วยวะ
ต่อเนี่ย
มีซอมบี้ด้วย
ตอนที่สิบแปดแล้ว
มีซอมบี้ด้วยดูดิ น้ำสินะอุดน้ำเลย
โอเค แล้ว
ลงไปข้างล่างกัน
ขุดแรก
อ่ะขุดเลยขุดเลย เดี๋ยวปักท็อตให้
เฮ้ยน่าเสียซอมบี้
ใช่ใช่นี่ไงข้างล่างเนี่ยแหละ เขาอยู่บนหัวตรงนี้นี่ว่ะ
เห็นว่ามันขุดบล็อกมันขุดหนึ่งบล็อกได้โดยใช้แค่พี่แอคกันเดียว หนึ่งเมตร
ซอมบี้โกรธอยู่นั่นแหละ
ใกล้ๆไปเลยมันเดินอยู่ทาง
อืม
เดียว
นี่ไงเฟียโอ้โหทำใหญ่มากเลยเฟียลงมาลงมาลงมา
นั่นกูทานคนดี
โอ้โหแล้วข้างล่างฐานเต็มเลยเฟีย
พวกเขามันก่อนจะได้เยอะ
<laughs> จึ๊บ
เกือบตาย
โอ้ยอุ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 ้ยไอ้นี่ไม้ชาร์ปไม้ชาร์ป ไม้ชาร์ปด้วยวะเฟียไม้ชาร์ปด้วยวะเนี่ยเนี่ยแค่แค่มองลงไปตรงเนี้ยเจอไอ้นี่เลยรางรถไฟเลยเนี่ย
อืม คือ คือปัญหาเลยคือปัญหาเองเลย บอกบอกโจทย์มาบอกโจทย์มา
<laughs> สเกลเต็มเลยสเกลเต็มเลยเว้ย
บอกโจทย์มาเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรบอกเท่าไหร่
ฮะ
บอกโจทย์มาดิ
จดจดจดพิกัดเหรอ
บอกโจทย์มาโจทย์โจทย์โจทย์ อ่าแบบเนี้ย
คือจริงๆนะ พูดพูดเหมือนคนเมาอะ <laughs> พูดไม่ชัดว่ะ ฟังยากอะ
พูดชัดแล้วนะก็ต้องปกตินี่แหละ
เขา เอออันอันเนี้ยอันเนี้ยเออถ้ามึงพูดอย่างเงี้ยมึงพูดชัดเว้ย
เหรอ
อืม
เหรอ
อืมคำว่ารอพูดชัด
แบบนั้นอะ
เหมือนเหมือนรู้สึกความรู้สึกเหมือนเฟียต้องพูดดังๆหรือเปล่านะ
ไม่รู้สิเมื่อกี้จะพูดว่า แต่เดี๋ยวผมเบียร์ไปพูดดัง
อืม
แต่พอไปพูดปกติเบียร์ไปพูดไม่ได้แต่พูดพูดดังอ่ะ
เฟียเอาไงสเกลตัวนี้ดีวะ
ไม่รู้ไปหนึ่งคนแรกคนดีรีบบอก ซับไตเติ้ลมันจะบังจอกูหมดแล้วใช่ไหม
<laughs> ชึบกดรางรถไฟมาเลย ปักท็อตก่อน โอ้โห ตรงนี้เงียบมาก ไม่มีเสียงซอมบี้
โอ้สปอนเหรอวะ
ไม่รู้ หาดูก่อน
ความสำเร็จ
ดวงดีเกิน เราเจอเกียร์เกียร์เนี่ย ไมชาร์ปก็เจอว่ะ เฮ้ย คิดไงวะ
เออ เนี่ยวะคิดไงวะ
คิดไง
ไม่รู้ ไม่เป็นเลยเนี่ย หกห้าคิดได้เท่าไหร่
<laughs> ฮะ
โอเคห้าบวกห้ายี่สิบห้า
ห้าบวกห้า
ห้าบวกห้าได้ยี่สิบ
ห้าบวกห้าได้ห้าห้า ห้าบวกห้าได้ห้าห้า
ก็ยี่สิบห้า
ห้าห้า
ยี่สิบห้า
ห้าห้า
ยี่สิบห้า
ห้าห้า
ห้า
ห้าห้า
เหมือนว่ามีความสุขอะขับตลอดเลย
ห้าห้า ห้าห้า
ไม่มีเลย
ฐานโคตรเยอะ
ตรงจุดดินอะ
เผาเผาเหล็กไหมฮะ
ไปยัง เจอดิน เอาเอาไปอยู่เจอนี่ป่ะ
อืม
ถ้ามี skeleton มันมีดินอยู่นะ
โอ้ทะลุทะลุไม้ชาร์ปตรงนี้ว่ะ เอาทะลุเฟก็ทะลุเหมือนกันเลยนี่ว่ะเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
diamond
ใช่พอ
คือแบบฟึบฟึบปุ๊บได้
พอคุณหลัง
diamond เลยเย็ดเก้
ใช่ถ้าคุณหลัง
โอ้โหเสียงเสียงซอมบี้
ของยังดี
ของกูไม่แม่ง โคตรกาก ของ ก็อย่างน้อยก็มีประโยชน์อยู่
เหล็กไงดีหมดแล้วเลย
กดรางรถไฟด้วย หุ้ยสเกล
diamond หนึ่งก้อนทำอะไรไม่ได้
อืม
เมื่อ diamond หนึ่งก้อนมาเปรียบเทียบกันได้สองก้อน
เหล็ก ขาด ขาดอีกสองก้อน โป๊ะอืมอุ้ยท็อตหลุด เฮ้ยทำไมใครมันวางรางรถไฟเอียงๆวะ
ยังไม่ได้วาง
เพิ่งเพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ย มีรถไฟเอียงๆด้วยเหรอวะ ชึบ ว่าจะเผาเหล็กนี่
ขอดิ ขอเลยขอเลย
เดี๋ยวหายอีก <laughs> เดี๋ยวหาย
ก็ห้ามไปไหนอย่าไปไหนไกลมาก
ต้องช่วย ต้องช่วยจำ นี่ไงรางรถไฟโป๊ะ อืม
ซอมบี้ยังเยอะอะเสียงปวดตัวเลยตรงเสียงเสียงแมงมุมต้องเสียงซอมบี้เนี่ยตัวนี้มันมันล้างล้างสมองตัวนั้นอะชี้ชี้ชี้
เยอะจังเลย
แฮ่แฮ่แฮ่
หนึ่งจุด ถ้าหนึ่งจุดสิบเจ็ดมานี่ถ้ำใหม่โอ้โหเราอาจจะเจอแบบ
เอออยากเจอท่านเออไอ้หนอนอะแบบมันจะโผล่ขึ้นมา
โอ้โหสเกลมา
เต็ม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  เต็ม เต็ม เต็ม
ไฟอยู่กูไฟอยู่โอ้โหเกือบตาย
ได้ยินป่ะ ได้ยินป่ะ
ได้ยิน อุ้ยอุ้ยเฟียกูตาย
ทำไม อะไร
กูเหลือกูเหลือ
อะไร
เจอโดน skeleton
ทำไมมันจะมีแร่ใหม่เข้ามาด้วย แร่ใหม่แร่ใหม่เนี่ยขุดแร่ใหม่แล้วอ่ะ เก่าแล้ว
ไฟ
รู้ว่าถ้าใหม่มันไม่ใช่แบบนี้นะมันเป็นแบบว่า
ยังไง
เป็นโอ้ยเหี้ยตกใจ
ตอนตอนไปอีกจ้ะ creeper ไง <laughs> เอาเฟีย เอาตายแล้วเหรอ อืม
รอละรอละ ใหม่มันจะแบบไม่ จะโตแบบนี้นะเวม
อืม
ว้า
<laughs>
หินอิเลไซหิน stone brick อะไรพวกเนี้ย
อ่ะฮะไอ้ไซตัวบิตคืออะไร
แทนเข้าไปเลย
คือกูไม่เข้าใจกูไม่รู้มึงพูดอะไรอยู่เพราะเสียงมึงขาดขาดในหาย
ฮะ เอาละ
มึงบอกอยู่ดีจู่ๆมาแบบอยู่พูดหิน andesite stone brick <laughs> เสียงมันขาดในหายมันทำยังไงวะ ไอ้แม่ย้อย
ทำไมมันจะไม่หินแบบนั้นมาแทนมันไม่โตแล้วเว้ย
อืม หนึ่งจุดสิบเจ็ดใช่ไหมล่ะ
ใช่
อัปเดตใหม่
ถ้ามันจะเป็นแบบนั้นเลยแล้วเลยเดียวเป็นแบบแบบพวก stone brick เป็นสีแบบที่จะไข้ขึ้นอ่ะ
อือฮะ
เราไม่สามารถปั๊มหินพวกนี้ได้ง่ายๆละ หินแบบนั้นอ่ะ
ชุบ
หิน stone เราไม่สามารถหาได้เลย
ต้องมีไมค์ดีๆสักตัว พูดถึงจะชัด เชฟแว็บ เยอะจังวะรางรถไฟเฟีย เลือกไม่ถูกแล้วเนี่ย โอ้โหสองรางเลยวะ เอ้าเสียงหายเฟียเสียงมึงอะหายเฟีย กูไม่ได้ยินเสียงมึง
ฮัลโหล
อ๋ออ๋อมึงไม่ได้พูดเหรอ อ่าได้สักที สองเม็ดละ
เออเมื่อกี้ไปถอกวางแหละมันเลยได้ยิน
อ๋อโอเคโอเค ขออีกสักเม็ดหนึ่งขออีกสักเม็ดหนึ่งอุ้ย lapis เลยว่ะแล้วได้ name tag มาด้วยว่ะโคตรดี รางรถไฟเต็มมือหมดเลย เต็ม เต็มมือ
เป็นไปเจอแร่เนี่ยขุดไม่ได้และทอง
อืม ครับตะเภาเลยก็ได้เฟยอยู่พิกัดไหนเนี่ย
ไม่รู้
ห้ามตายเลยนะโอ้โห แบกของเต็มไปหมดเลย
พี่มาทิ้งบีบบีบรถไปเลยได้ปะ
บีบรุดไม่เอา บีบรุดไม่เอา ทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลย สิ่งของที่ไม่สำคัญนะทิ้งไปเลย
แตงโมเก็บไว้ด้วยกัน
แตงโมเก็บไว้ แตงโมนะครับ พี่น้อง คิดถึง คิดถึง โอ้อย่าพูด โอเค เลิกเงียบสักที อุ้ยเฮ้ยเฟียกูติดแมงมุมพิษ เฟีย
แบตแล้วอันโหดอันโหดร้าย
กูจะตายปะวะ อ๋อ เกือบ โอ้ มันไม่ตาย โห เกือบเลี้ยว
แล้วก่อนโลกอันโหดร้ายฟิล์ม
ดีนะกูใช้เทคนิคอาจารย์ชิฟู ไม่งั้นกูไม่รอดละ เทคนิคนี้
อะไรวะ
ต่อบล็อกใบไง เทคนิคของอาจารย์ชิฟู
มันบอกฟิล์มฟิล์มของขี้โกงต้องใช้มาโครอ่ะ
ไม่กูไม่ใช้
ขี้โกง
ใช้ได้ไหนอะ
ใช่ใช่ใช่
ว้าวใช้แล้ววะ ดูเสียง ดูเสียงต่อ เนี่ย เนี่ย กดเมาส์รัวๆแค่นั้นเอง เมาส์ก็เป็นเมาส์ เอช พี ด้วย ไอ้บ้าเมาส์ เอช พี ใช้มาโครได้ที่ไหนอะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่จริงๆแล้วเสียงใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวคนดูหาว่าใช้เมาส์มาโครจริง <laughs> เมาส์ เอช พี มันไม่มีมาโคร
เห็นผิดเขาละร้อยบาท
<laughs> เนี่ย เอช พี
แต่แต่ที่ผมมันปรับเสียงใหม่อะเสียงคือมันรวมมากแล้วเหมือนมาโคมากเลย ไม่อยากให้ได้ยินเสียงจังเลย
โอ้ใหญ่แมงมุมเต็มเลย
ฝากคุณหินมาด้วยนะ
กดคลิก คลิกขวาเร็วๆแค่นั้นเอง
คุณหินด้วย
หินก็มีเต็มตัวเลยนะ
กี่บล็อกกี่บล็อก
เอ่อ ชุดหนึ่งกับอีกสี่สองเอง ส่วนมากจะขุดแต่แรกเฮ้ยอยู่ไหน เฟียจะไปหาเฟียละ
เราไม่รู้เหมือนกันที่ไหน
ไหน เอ้ย ไหนเฟีย
ไปอยู่อ่าไปอยู่ X สองห้าสองห้าศูนย์ตอนนี้นะ
ทางนี้แหละ
ก็ใส่เป็น
อ่า เห็นชื่อแล้ว นี่ไง บอกแล้วทางนี้ โห ทำใหญ่เหลือเกิน เห็นชื่อเฟียก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ อุ้ยเฮียเฮ้ย อุ้ยเฮียโดนละวะ น้ำ ไอ้วันน้ำ ตายเปล่าเฟีย
ตอนนี้เมื่อกี้หลอด
ตอนนี้
อันเดอร์
เฟียกูโดนไปกูโดนไปสี่หลอดแล้ว โอเคโอ้มันไม่ถึงตายแจะแค่แจะนิดเดียว อ้อเฟียอยู่นี่นี่มา โอ้โหเชี่ยลั่นเลย
ซิลไปเกิด
ลั่น ลั่นสนั่นหู
ซิลฟิส
โอ้มี silverfish ด้วยเหรอ
ก็ใช่ไบโอมไม่มี
อ๋อ
มอเทนมอเทนมี
อ๋อสวัสดี ไหนเผาเผาเผาเนื้อย่างไว้ตรงไหน
ตรงนี้ตาม
จะไปเผาต่อเลย
แต่เนื้อย่างเอาออกมาละโอเค
อ๋อ
พอเลยก็ได้ขอเนื้อย่างคุณเนื้อละขอคุณเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังหาเสียงซอมบี้อยู่มันอยู่ไหนเนี่ย
โหเสียงโคตรเยอะเลยว่ะเฟีย เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเป็นหน้าที่ของหูฟังไปเอง
ฝั่งคันเทพ แต่ไม่รู้คนเล่นจะเทพหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวฟิล์มเอาวางกล่องไว้นี่กันแล้วเราจะขึ้นเหมืองแล้วค่อยลงมาเอาแล้วกันเคปะ แบบขึ้นไปแล้วค่อยลงมาอีกก็ได้เดี๋ยวฟิล์มเก็บของไว้ในนี้
ไม่
เดี๋ยวหาซอมบี้ฮะ ผมรู้ว่าพี่อยากกินซอมบี้ เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ เอ็น พี ซี ว่า spawn แน่เลยเฟียเยอะขนาดเนี้ย หาให้ ฉันรู้ว่ามันจะต้องอยู่ทางนี้ เฮ้ยเฟียกูเจอละ
จะสบายเหรอ
อ๋อใช่มันเป็น spawn บอกแล้วไงหูฟังเนี่ยมันใช้ได้
อืม ทำไงต่อ
spawn ที่มันมีกล่องเลยนะ
กล่องเหรอ
กล่องไม่มี
เลเวลอะไรแล้วอะ
ฮะ เลเวลสิบฟิล์มเลเวลสิบ
เลเวลอะไร เพชรกี่ก้อน
เฮ้ยเอามีกล่องนี้ว่ะเพิ่งรู้ว่ามีกล่อง
ไม่กี่ก้อนเหรอรู้จักไหม
เพชรมีก้อนเดียว
เรามีสองก้อน
ใช่ก็รวมกันไปสองก้อนแล้ว มันปักให้หมด
เราหาซากเราหาซากกตัวนี้เธอเจอแล้วก็
ทำไมอะเยี่ยมเลย
คือได้ได้ได้ obsidian ไง
อ๋อ obsidian ฟรีๆอยู่ตรงเตาเผาอยู่ตรงเตาเผาเฟียเลยเนี่ย
ไอ้กล่อง เนี่ย
เออเนี่ยก็แค่ขุดขึ้นไปฟิล์มได้ยินเสียง
ไม่รู้ไงมันอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง
ซอมบี้อยู่บนหัว
เฮ้ยเลเวลสิบแปดใกล้สิบเก้าแล้วก็ใกล้ยี่สิบใกล้นิดเดียวก็ยี่สิบแล้วอ่ะเนี่ย
อุ้ยคี
เดี๋ยว
creeper โอ้ man โอ้ shit เฮ้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ยตะโกนลั่นเลยตกใจ creeper jump scare บอ
ได้ยินไหม ได้ยินไหมนี่
jump jump scare บอหุ้ยโอ้ diamond ว้าว ว้าว
ไอ้ยี่กูได้ยินมันนี่ไอ้เบ้ไอ้สัส
ได้มาสามเม็ดอยู่อยู่ในกล่องกล่องหนึ่งอะ
ไอ้เดมอนก็เดียว
ตะโกนลั่นบ้านเลย
เก็บมาก่อนเก็บมาก่อน
โอเคตามมาตามมา
ก่อน
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ไม่รู้เนี่ย ไปไหนอ่ะไม่ตามมาเหรอ
กูกูใส่พีพีเว้ย
ด
เรียบร้อยหมีด
คุณมาแล้วคุณมาแล้วเห็นปะ
โอ้โอเค หาโยน
ไปไหนนะ นี่ไง สวัสดีอายุนี่ไงครับ
อ่ะ
แล้วเข้ามาข้างบนอ่ะ
อ๋อ ไดมอนด์เหรอ
ไม่
เอาดับเหล็กไว้ ก็ที่เดียวกูเหรอไม่ใช่มั้งไม่ใช่
ไม่ใช่คนละที่กัน
ที่พิมพ์เป็นเลวียักษ์อะ
พี่อยากให้ไปอยากให้ไปช่วยเอ่อ
เฮ้ยโอ้โหขุดมาเจอ เยี่ยม
คือไปจะบอกว่านั่นแหละไปจะบอกว่าให้พี่มาช่วยขุดเยอะๆนะ
ฮะ
แม่ตายจะหมดอีกในอยู่ห้อง สำหรับนาสำหรับนา
<laughs> อย่าดีนะมีเกาะเหล็ก กูไม่เกาะเหล็กแล้วกูล็อกเลยอะ <laughs> วิ่ง
เออจริงนะลุง
วิ่งนู่นวิ่งนี่ไอ้เหี้ยจะตายห่า
ฟิล์มครับ หนูต้องการไปฝั่งนู้นครับพี่ฟิล์ม
น้องฟินต้องการลาปิสว่ะ
หนูจะต้อง หนูจะต้องทำยังไงหรอหนูจะต้องการไปฝั่งนู้นอ่ะ
อะไร
หนูอยากไปฝั่งนู้น
เอาลาปิสไว้ทำอะไรได้เนี่ย
ฝั่งนู้นจริง
ย้อมสีเฉยๆตัวค้าไม่จำเป็นละ
เก็บได้ก็เก็บ
โป๊ะ
เก็บก็เร็วเก็บมา
ชึบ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  เออชึบฮะ
เก็บปะ เลสโตน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงกำลังอัดบล็อกอยู่ โอเคอัดบล็อกตานวางขึ้นละ อ้าวโอเคไปเก็บเรียบร้อยแล้วนี่วะไป เดี๋ยวพี่พูดขึ้นไปเลยเกมไหม อุ้ย
จริง
เจ็บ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 
เขางัด
หัวเข่าโดนชนโต๊ะ ไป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 
เข็มเช็ดปะเนี่ยเข็มที่ครับยัง
ฮะ
เข็มที่
เก็บที่ยังไม่ได้คราฟเลยคราฟเลยก็ได้ไปคราฟเลยก็ได้ ขึ้นเหมืองขึ้นเหมืองขึ้นเหมือง
เด็กอะ เด็กนะ
ฮะ
เหล็ก
เหล็กเอามาหมดแล้วเรียบร้อย
ไม่นะครับเข็มที่ไม่เหล็ก
อ๋อเฟรมไม่มีเหล็ก โอเคอะ
โอเค
ไปขึ้นเหมืองขึ้นเหมือง เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนี้ฮะ
เฮ้ยซื้อลิขสิทธิ์
เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์พิกเกอร์
พี่ต้อง ดีดเป็นเปล่า
ฮะ
พิมพ์ดีดนิ้วดังวะ
ไม่ดัง
เฮ้ย
ไม่ดัง นี่เราอ่านมานานแล้วเนี่ย เจอแล้วเจอแล้ว มาเฟรมมา เอ้า ไม่ปัก ไม่ปักท็อตเลยเหรอ
ก็บอกว่าทดเต็มตัว
เอาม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 า เอาท็อตมา ได้ยัง
แต่
โอเค เฟรมมึงเห็นที่กูถือไว้ปะ มันเป็นสิ่งที่สวยงามมาก จะถือไว้ อยู่ตรงไอแพ็คเลย
เดิมเลย ที่เดิมเลย คนที่เดิมเลยเราลงตรงนู้นมาโผล่ตรงนี้
ใช่ ไป กลับบ้าน กลับบ้านเฮา
ว่าแล้วมันเป็นแหลกๆโอ้
ทำไมวะปั๊บ
สี่ช้าง
กี่ช้างนะ
หกสิบสี่ช้าง
หกสิบสี่ช้างเลย
เอาระเบิดแน่เลยเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยแต่ในชีวิตจริงนี่ลาวาเดกับไดมอนด์นี่เออ
ไดมอนด์ก็ละลายมันไม่มันมันละลายเลยเออ
ไง ไม่รู้นะ ไม่บอกไม่รู้นะ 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 ไปเก็บ โอ้โหเฟีย ของมันช่างเยอะซะเหลือเกิน เนี่ยเก็บให้หมดเลย อือหือ ไปสำหรับ part นี้เราก็ อัดมาน่าจะ โอ้โห ยาวเลยนะ
อืมใช่ยาวมากเลยเป็น part ที่ยาวมากเลย
ใช่ สำหรับ สำหรับ part นี้เราก็จะเอาไว้แค่นี้ก่อน แต่ part หน้า
ไม่นะฟิ
ฮะ
มาดูต้นท้ายคลิปมึงหายไปหมดแล้ว
อืม นะ เดี๋ยวมันก็เกิดมาอีก โอเค สำหรับ part นี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
part นี้เราแค่นี้ก่อน แล้ว part หน้าเราก็ ไป หาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ใช่ไหม จะไปไหน
ไพ่หาหมู่บ้านไม่ดีไปจนภัย
อ่า โอเค
เราไปไปเรื่อยๆฟาร์ม
โอเค ไป ไว้ติดตามไว้ติดตาม part หน้า
ทำฟาร์มเข้า ทำฟาร์มเข้ากันไหม
อ่า ไว้ติดตาม part หน้า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน